สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็มี สอง เรื่องนะ มาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับการลุ้นข่าวดีนะสำหรับในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะวันนี้มีข้อมูลจากนะครับทางด้านของท่านสุพัฒน์พงศ์มาอัปเดตกันนะครับว่าของขวัญปีใหม่นะครับมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่หลายท่านเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับเป็นรอบที่แปดที่จะมีการนะครับประกาศผลการลงทะเบียนซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับผมนะอ่านี่ก็เดี๋ยวเช็คกันนะครับแต่ไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะฮะอันนี้ต้องมารับทราบกันนิดนึงว่าท่านจะแก้ไขได้ถึงวันไหนและถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขในวันดังกล่าวนะครับก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับพูดคุยกันเรื่องแรกครับลุ้นข่าวดีสุพัฒน์พงศ์ครับลั่นไม่เกินสิ้นเดือนรู้นะครับว่าของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลว่ามีอะไรนะครับลุ้นข่าวดีครับสุพัฒน์พงษ์ลั่นไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนรู้ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลแน่นอนนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้แต่ละกระทรวงไปหามาตรการของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนครับว่าขอให้รออีกนิดนึงกำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมเพราะขณะนี้อยู่ในช่วงของการประชุมเอเปกนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกันนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านสุพัฒน์พงษ์แบ่งปันนะครับจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับต้องไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะซึ่งผมคิดว่าขณะนี้กำลังรวบรวมอยู่และคาดว่าไม่น่าเกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนประชาชนจะทราบว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนายสุพัฒน์พงศ์กล่าวนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่คืบหน้านะครับยังไม่ได้มีการนะครับชี้นำในมุมของโครงการที่เกิดขึ้นแต่บอกว่ามีแน่นอนนะครับอ่านี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าในเรื่องของของขวัญปีใหม่จะเป็นอะไรนะครับผมนะทุกท่านก็น่าจะลุ้นแหละนะครับหรืออาจจะรู้แล้วคร่าวๆว่านะครับแนวโน้มออกทางไหนนะอันนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องนี้ติดตามข้อมูลให้อย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับทุกท่านอ่ะนี่คือความคืบหน้าในเรื่องของของขวัญปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าอังคารที่จะถึงนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับนะมาตรการของขวัญปีใหม่ออกมานะครับมาตรการไหนบ้างหรือไม่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวติดตามข้อมูลกันแน่นอนสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องที่สองนะครับผมก็คือในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่หลายท่านรับทราบครับว่าเดินทางมาถึงรอบที่แปดนะครับท่านไหนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมก็จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนั่นคือวันนี้นะครับลองตรวจสอบข้อมูลดูนะครับสิ่งที่วันนี้อยากจะเน้นและก็เพิ่มเติมให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบก็คือว่าหากเราตรวจสอบนะครับในส่วนของระบบแล้วพบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเกิดจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนหรือว่าครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองผู้ลงทะเบียนครับจะต้องแก้ไขข้อมูลของตนเองให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนครับที่ได้ลงทะเบียนไว้หรือได้ยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัววงเล็บโสดสามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลนะครับที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับอ่าเพราะนั้นถ้าเราดูข้อมูลนะสำหรับในรอบของการแก้ไขครับทุกท่านก็จะมีนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่สามพฤศจิกายนท่านจะได้รับทราบผลในเรื่องของการประกาศนะครับก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรอบสุดท้ายนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำการแก้ไขก็คือวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั่นคือวันสุดท้ายเนี่ยจะได้รับทราบผลการแก้ไขการลงทะเบียนนะครับที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาเน้นย้ำให้กับทุกท่านรับทราบนะครับสำหรับการลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์นะเน้นอีกครั้งหนึ่งวันสุดท้ายที่ท่านจะต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จนะครับนั่นคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอันนี้ก็แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับทีนี้ในรูปแบบของการประกาศผลตามที่หลายท่านรับทราบอยู่แล้วนะครับว่าในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะได้รับผลการประกาศนะครับนะผ่านทางด้านของเว็บไซต์นะครับย้ำผ่านทางด้านของเว็บไซต์ทีนี้มันก็จะมีประกาศในส่วนของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับนะว่านะคุณสมบัติด่านที่สองใช่ไหมครับที่ท่านจะต้องตรวจสอบเนี่ยผ่านหรือไม่กรณีที่ผ่านเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องรอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไป ในกรณีที่ไม่ผ่านนะครับผมก็แน่นอนครับว่ามีสองทางเลือกหนึ่งก็คือไม่รับสิทธิ์สองท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะนะครับผมก็แน่นอนว่ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ดำเนินการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการนะครับรูปแบบสองสถานะที่เกิดขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าท่านผ่านนะครับตามข้อมูลก็ระบุว่าเดือนมกราคมปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก สามารถนะครับยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ได้ ซึ่งในการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เนี่ยท่านก็นะครับผมไปที่ธนาคารกรุงไทย หรือไปธนาคารนะครับธกสหรือธนาคารออมสินก็ได้นะครับไปในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับโดยใช้บัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดนี่แหละติดตัวไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็รอในส่วนของการประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับว่าจะสามารถใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้วันไหนอย่างไรนะครับอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะที่วันนี้นำมาสรุปแล้วก็เน้นย้ำกันแล้วก็เตือนกันให้ทุกท่านรับทราบนะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมภาพประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและก็ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ